สวัสดีครับผมเนฟิสนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ข้อผิดพลาดนะครับกับโปรแกรมการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อก่อนอยากจะมาแชร์ไปทีละข้อเลยนะครับว่าข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนแลวอยากจะแก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้างข้อแรกเนี่ยผมไม่ฝึกขาเลยนะครับ5ปีแรกนะครับผมแทบไม่เล่นขาเลย1 ไม่รู้ว่าจะเล่นไปทำไมเพราะ่าเมื่อก่อนเน้นแต่ช่วงกล้ามเนื้อด้านบนนะครับอยากให้มันดูสวยแค่ใส่เสื้อผ้าสวยแค่นั้นก็พอแล้วนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยพอกล้ามเนื้อช่วงบนใหญ่ขากลับมาเล็กอีกนะครับสุดท้ายก็ต้องมาเล่นขา อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะแนะนํามือใหม่หรือเพื่อนเพื่อทุกคนนะครับอยากให้ฝึกทุกส่วนของร่างกายเลยไม่งั้นมันจะไม่สมส่วนไม่บาลานซ์กล้ามเนื้อออกมาไม่สวยเป็นกล้ามเนื้อชิ้นใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราแล้วนะครับจะช่วยกระตุ้นในเรื่องของฮอร์โมนในการสร้างกล้ามเนื้อช่วยกระตุ้นเทสโทสเตอโรนโกรทฮอร์โมนแล้วทาให้อเวอร์ออลของกล้ามเนื้อทุกส่วนของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าโคตรจาเป็นในการฝึกกล้ามเนื้อขาต้องฝึกนะครับข้อบิดพลาดข้อที่2นะครับคือ ผมเล่นท้องทุกวันนะครับฝึกกล้ามเนื้อท้องเพราะอยากจะมีซิกแพคนะครับแต่ในความเจริงแล้วเป็นสิ่งที่ผิดพลาดมากๆเพราะว่าหนึ่งเราเสียเวลา 2. เลยกล้ามเนื้อท้องไม่ได้พัฒนาได้ดีนะครับถ้าเราฝึกทุกวันเพราะฉะนั้นแนะนํามือใหม่เนี่ยฝึกวันเว้นวันนะครับอย่างมากสุดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับโปรแกรมผมคือ2ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วเพราะจริงจริงการที่เราฝึกเวทเทรนนิ่งไปเน้นกล้ามเนื้อมัดอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอกหลังไหล่เนี่ยจริงๆถ้าเราฝึกถูกต้องเนี่ยมันได้กล้ามเนื้อท้องอยู่แล้วแล้วที่สาคัญคุณจะฝึกแต่ท้องไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะมีกล้ามแต่กล้ามเนื้อหน้าท้องแต่ตัวนอื่นคุณจะไม่มีสุดท้ายคุณก็จะกลับมาแก้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท้องอย่าฝึกเยอะเกินไปสองครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วนะครับวันนี้ฝึกอะไรครเเลยย จัดหนักูซีเซ็ตโวลคอนโทรลง่ายมากสุดหนักๆได้เลยนะครับนั่งหลังตรงข้อบิดท่าข้อที่3นะครับคือ ผมพักน้อยเกินไปนะครับเมื่อก่อนผมชอบออกกําลังกายมากๆแล้วเข้าใจว่ายิ่งทําเยอะเราก็ยิ่งได้เยอะนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยพอผมฝึกติดกันหลายๆวันเช่น10วัน15วันเนี่ย performance ผมลดลงนะครับประสิทธิภาพในการฝึกผมลดลงอย่างเห็นได้ชัดยกได้เบานะครับแล้วก็รู้สึกล้ารู้สึกเครียดนะครับการทําแบบนี้จริงๆร่างกายของเราเนี่ยต้องการวันพักคืออย่างน้อยเนี่ย1-2ครั้งต่อสัปดาห์นะครับไม่งั้นเนี่ย การที่ร่างกายทํางานมากเกินไปมันก็จะเกิดภาวะเครียดร่างกายก็อ่อนแอลงด้วยพืินีนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมวางโปรแกแมฝึกโคตรไม่ดีเลยนะครับเช่นเมื <Ep is od io> ่อก่อนผมอาจจะเริ่มการออกกำลังกายด้วยการไปฝึกท่าที่ไม่จําเป็นก่อนหรือท่า isolation ก่อนยกตัวอย่างเล่นขาเนี่ยบางทีไปฝึกท่า leg extension ก่อน หรือว่าไปฝึกท่าเล็กเคิก่อนนะครับจริงๆการทําแบบนี้เนี่ยผมถือว่าเป็นการวางโปรแกรมไม่ดีเพราะว่าการที่เราไปฝึกแบบนี้แล้วพอเรามาเล่นท่าสะคอร์เนี่ยการฝึกของเราเนี่ยเปอร์ฟอร์แมนซ์นี่ดรอปลงโคตรเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางโปรแกรมคิดมาเลยตั้งแต่แรกนะครับว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรแล้วโปรแกรมในวันหนึ่งของเราเนี่ยมีอะไรบ้างพักกี่นาที เล่นกี่ครั้งนะครับแจกแจงมาให้ละเอียดถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้จดทุกอย่างไว้เลยนะครับเราจะได้รู้ความเปลี่ยนแปลงของเราว่าร่างกายเราพัฒนาขึ้นหรือว่าอ่อนแอลงเราจะได้มาดูว่าเฮ้ยเราทํทาผิดพลาดตรงไหนกินน้อยไปหรือเปล่านอนพักน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการฝึกเพื่อให้แบบสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ทําให้รูปล่างของตัวเองดูดีนั่นเองนะครับ ข้อผิดพาดข้อที่5นะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยผมแทบไม่ได้ฝึกโปรแกรม strength training เลยนะครับฝึกแต่โปรแกรมที่เรียกว่า HIIT กับ Endurance นะครับเพราะเข้าใจว่าการทำแบบนี้เนี่ย มันสร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดนะครับแต่ในทางรงมันข้ามเนี่ยบอกเลยว่า strength Training โปรแกรมคือการฝึกหนักๆนะครับ1-6ถึงครั้งนะครับจำเป็นมากๆมันทําให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นยังเห็นได้ชัดเลยนะครับพอเราร่างกายแข็งแรงขึ้นพอเราไปฝึกท่าไฮบอโรฟี่ที่เล่น8ปถึงครั้งเนี่ยเราจะยกได้หนักกว่าน้ําหนักเก่าของเรานะครับแนะนำนะครับอยากให้เอา t r e n น t h t r a i n i n g ไปฝึกกับท่า squat bench น r พ s s d ร a ลิ i f t หรือท่า OverH e a d press ท่าที่ใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนนะครับเอาโปรแกรมนี้ไปฝึกองาาคุณเน้ื พัฒนาขึ้นแล้วก็ร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นแน่นอนนะครับก่้ามใหญ่เยอะจังเห็นหนูเราะเราข้อผิดพาดข้อที่6เนี่ยอย่าไปทำตามบางเพราะว่าบางเนี่ยจะเล่นท่ายากเยอะแบบไม่ค่อยเน้นเบสิกอะไรเงี้ยแล้วโอ้ยอ่ะอ่ะอะอ่ะอะจับป <laughs> <c oughs> <c oughs> ข้อนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเสียเวลามากนะเพราะว่าสิ่งที่ดีสุดเนี่ยอยากจะบอกว่าท่าเบสิกนี่เป็นท่าที่ดีสุดแล้วนะครับถ้าเราอยากสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยคงหนีไม่พ้นน้าหนักในแต่ละท่าที่เราใช้นะครับถ้าเราฝึกได้หนักขึ้นเนี่ยแปลว่าร่างกายเราแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับท่ายากแบบบางทีมันก็ไม่จำเป็นนะครับเล่นท่าเบสิกนะครับเชื่อผมดีที่สุดแล้ว ข้อบิพอดพลาดข้อที่เจนะครับก็คือฟอร์มผมไม่แม่นนะครับเรายังจะฝืนฝึกต่อไปยกตัวอ,อย่างเช่นท่าสครอร์ตหรือว่าท่าเดดลิฟตเนี่ยหลังคอมก็ยังฝืนฝึกหนักต่อไปนะครับการทําแบบนี้มันก็ทําให้เราเสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บซึ่งพอเจ็บแล้วรับรองว่า ไม่คุ้มแน่นอนสิ่งที่ผมแนะนําน้องๆนะครับอยากให้ศึกษาท่านั้นให้ชัวร์ก่อนว่าฟอร์มที่เราฝึกเนี่ยถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยังหรืออย่างน้อยคือ95%เปอร์เซ็นต์นะครับอย่าเป็นแบบเรียกว่าอีโก้ลิฟเตอร์นะครับคือยกหนักอย่างเดียวและไม่สนใจฟอร์มอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับข้อ <c oughs> ที่แปดเนี่ยข้อนี้รู้สึกว่าตัวเองทําผิดพลาดมหาม,มหาศาลอะไรวะมหาศาลมหาศาลก็คือผมไม่ยืดกล้ามเนื้อเลยนะครับสมัยก่อนเพราะเข้าใจว่ามันไม่ได้จเป็น คิดว่าการฝึกอย่างเดียวเพื่อให้กล้ามเนื้อมันโตแค่นั้นเพียงพอนะครับแต่จริงบอกเลยว่าการยืดกล้ามเนื้อจําเป็นมากๆอย่างน้อยคือ1ิถึง15นา,าทีหลังจากการที่เราออกลังกายทุกครั้งนะครับคุณคงหนีไม่พ้นเวลาเราฝึกเวทกล้ามเนื้อมันจะเกิดการตึงตัวแน่นอนนะครับสรุปนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อผิดพลาาที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนนะครับสาหรับผมนะครับอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ไปลองปรับไปลองเปลี่ยนกันดูรับรองว่ามันจะดีขึ้นในทุกๆเรื่องแน่นอนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ผมด้ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับเล่นขาด้วยนะครับเล่นขาด้วยนะครับอันนี้สำคัญสุดนะเล่นขาด้วยนะครับทายาททายาทเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยเฮ้ยกูเบื่อกูเบื่อกูเบื่อความเล่นด้านขวาแล้วเก่งด้านซ้าย